เปิดมาเราก็อยากเล่นอะไรลองดูลอง
ไม่ ตามจริงอ่ะเขาอ่ะไม่ให้แบบไป bet ใหญ่เลยเว้ยพี่เขาต้องค่อยๆไล่ bet
ต้องเป็นเล็กก่อนถูก
เพราะว่าถ้าเบ็ดเร็วอ่ะมันจะเสร็จไว
ไว้
ใช่เป็นเร็วมันจะเสร็จไวเพราะของพีอาร์เล็กอะไรอ่ะ
นะ
เอาไงไล่ bet ไปก่อนเนาะ
ได้ไป50ไปแล้วได้ไป50 5เป็นร้อยอะไรเงี้ยพี่
เฮ้ยซื้อ ลองซื้อไหมลองซื้อสักครั้งไหม
เอาเลยพี่มาเปิดไม้แล้วเปิดหัว
เอาไหม
จริงต้องจัดเลยพี่จริงเปิดหัว
เปิดหัวเลยไหม
คนดูคิดว่าไงเปิดเลยไหม
เปิดหัวนะ
เปิดหัวเลยไหมคนดู
เปิดข่าวจั๊วเลยผมบอกให้เนี่ย
เมบีตังไม่ออกพอให้ออกบอกไม่มีตังเสียงดังตัง
ตาตา
โอ้โห
ตาพี่คิดคอนเทนต์เองได้แล้วเนี่ย
ไม่เอาคอนเทนต์อะไรผมซื้อแล้ว
ลอง เล่นสล็อตกับคนในอ่ะ
ไม่
คนในคุกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพูดไปเรื่อยพี่อาร์ต
โอ้โห
เฮ้ย
อย่าพูดไปเรื่อยพี่
อ๋อ
แป๊บนึงซื้อแล้วนะ
คุณจริงคุณจริง
โอ้ยเฮีย
คุณจังไอ้เหี้ยตังไม่
มาท้ายมาท้ายมา
เฮ้ยอะไร
จ่ายไอ้
ท้าย
อ่ะ
เหี้ย
โอ้ยจะทำกูอย่างนี้เหรอ
โอ้ย เอาดี
เอ
เ
อ
เออชิบะ
ออ
A2 J มา J มา
จัดมาอีกมาอีก
J มา โอ
A2 โอ้โห้
ย
คิวพ่อคิวแม่
7,500ไปจากเชลเลมูล่าเว้ย
ไปห้าไป6 50
โอ้โหเฮียเหลืออีก2ที่จะทำกับกูอย่างนี้อย่างน้อยให้กูได้1,000หน่อย
คุณเยอะจัด
มา
ไหลน้องไหลไป
โอ้ยเฮีย
ไหล
ไหนไป
ไหล
โอ้โห
ปวดหัววะปวดหัววะ
มันต้องซ้ำมันต้องแก้น้อง
ทุนพี่อาร์ตหมดแล้วนะไก่โบ้อะเหลือแค่ของผมละ
ฮะ มันไม่เอาของมึงก่อนวะ
โอ้โห เออ
โอ้งอมไหวเฮีย กะจะมาเล่นโชว์เฮีย
อุ้ย คิวแรกคิวแรกคิวช่องแรกโอ้ยนิดเดียว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่อาร์ตมันให้แก้ป่ะพี่
ใช่
มันให้แก้นะ
ให้ให้
มันถึงเวลาเนี่ยมันถึงเวลา
ให้ เฮ้ยเออ
โอ้ยตุก
A3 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 มาเลยก็ได้
ได้กลิ่นนะนี่ได้กลิ่นนะนี่
มาเลยก็ได้ กูก็ได้จัดเลย เออ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยมาอยู่
ขยับมา 11 11 11 11
11 11
11ไหลหมดทุกช่อง11ไหลหมดทุกช่อง โอ้ข่วย
ไม่เป็นไรพี่งิดเงี้ยว
มึงหารกันกี่บาทเนี่ยแต่ละคนผม10,000ครับ พี่อาร์ต5,000โป้5,000ครับ
แล้วมีเบียร์
โบไม่
อ๋อไม่มีตังค์
โอ้
เมบีเด็กเสิร์ฟน้ำ
เออเดี๋ยวยกแก้วพอมึงอะ
ไม่ผมอยู่ข้างๆนี่ไงเป็นกำลังใจให้ไง
เฮ้ยมึงเงียบดีกูจะปานตั้งใจ นะครับ อะไรนะ
10ช่อง3สวยคิวช่องแรก
เออ
เออ
เอช่อง2โอ้
เอช่อง2
โดนนะเนี่ยทรงเนี้ย
ไม่แต่ซื้อตอนเนี้ยเข้า
ถามคนดูก่อนเอาไง เกมเมียไม่มานะผมบอกเกมเมียไม่มานะ
ซื้อไหมคนดู คนดูซื้อไหมคนดูพี่ไป
ไม่ซื้อไม่ซื้อพี่ไม่มาทรงนี้ไม่มาทรงหมดจัดเลย
ไม่มาไม่มา
ทรงโดนน่ะเนี้ย โดนตีนเหอะโดนเงินน่ะ 13โว้ย ซื้อเกมอะไรเนี่ยกูซื้อเกมอะไรครับมันดูทรงมันมาไหมล่ะ
มานะเนี่ยมานะ
ดูลายไม่เป็นเลยนี่
โบ
มานะ
มึงก็หมดนะกูบอกก่อนนะ5,000มึงเหมือนมึงเอามาโยนทิ้งนะ
มานะเนี่ย มันมาเนี่ยมันมา
เอ้ยเงินทวิตเพิ่งออกเอาละดูดิ สุบกูแล้ว
มันมาน้อง มันมาละเนี่ยมาแน่นอน ทีนึงไหมซื้อทีนึง
ผมว่ากลิ่นมันเริ่มออกอะนะกลิ่นมันเริ่มออกอะนะพี่
ร้อย เป็นร้อยที่เดียว
โอ้
มาแน่นอน
ตอน
คันนี้ฟอร์จูนไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาดิบหนึ่งลั่น
หมดนะ
โอ้ยอันนี้หนึ่ง
นะ คิวมาดิ3อะ
ผมว่าค็อกเทลลั่นนะพี่
คนมันจะโดนอ่ะเล่นเกมมันก็โดน
ไอพี่อาร์ตตังค์พี่นั้นอ่ะ
เอาเทียบเบียด5เบียด50ลองดูก่อน
มันบอกรักพวกกูหมดไปแล้วตอนแรกอ่ะ
แล้วเอา เฮ้ยโมนี่ไงมาเอาคืนเนี่ย
ก่อน ได้เฮ้ยลุ้นก่อนอย่างเงี้ย A1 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 A1
เฮ้ยเฮ้ย โซมาเนี่ยเอเอ
เดี๋ยวนึง
โอ้ยยังเก็บแก้วตัวนี้ไว้ก่อน
โอ้ พี่สวัสดีครับ
เคเคเค
อ้าวพี่หมดแล้ว
พี่มือสวัสดีครับ
อุ้ยยาวดู
เฮ้ยเฮ้ยไหลเฮ้ยลุ้นลาดจับเบ้
อุ้ย ลั่น ลั่นจัด
เอ้ย
มาดี
ไอ้เหี้ยอุ้ย
เชียบ้าจัดมา
เฮ้ย
อุ้ยตะแก้วมาน
อุ้ย
อุ้ยนิด
นิดเดียว
ะ
เดียว
เฮีย
ไอ้เหี้ยมึงดูสภาพแก้วอ่ะ
แล้วเปิดกู เฮียเปิดกู
แล้วแก้วมานะ เออไปไหลอีก แล้วไปไงต่อนี่ โอ้
นี่คืนทุนอยู่เลยฮะได้กำไรนิดเดียว โอ้โหเฮียอย่าทำกับกูอย่างนี้ไม่ว่าใคร
เฮ้ย 10 สวย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเกตเตอร์ตัวเดียว
ตัวเดียวขอตัวเดียวขอตัวเดียว
ขอไม้หน่อยขอ
มา
ปึ๊บ
ไม้หน่อย ขอไม้หน่อย
กินมากินมา
เงียบเงียบ
เฮ้ยขอมาหน่อย
นิดเดียวนิดเดียวขอนิดเดียวขอคน
ขอมาหน่อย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 
เดียว
โอ้โ
โอ้โห
เงียบ
หไอ้เหี้ยแรงได้อยู่
ไหลหน่อยไหลหน่อยไหลไปพี่กูหน่อย
อยากได้คุณอย่างเงี้ยหนักๆอ่ะ เออเจหนึ่ง
สวยคิวไหล
อะไรไปต่อไงวะเนี่ย
คนเบี้ยโอ้โห
โอ้โหเนี่ย
ถ้ามาอย่างเงี้ยเก
กำไรพันเดียว
มนั้นมานะไอหมูอ่ะหมูที่เป็นคอนทอนอ่ะ
เกมอะไรอีกพี่
เกมที่เป็นหมูอ่ะหมูทองอ่ะ
หมูโดดหรือเปล่า
ไม่ใช่หมูทองอ่ะที่เป็นค้อนอ่ะที่มันมี แบบเอาเพชรเอาไบโคเวอร์อ่ะ
อ๋อที่มันลุ้นวายอะนะ
เออวายสี่สามติดอ่ะ
เกมคริปโตมา
อ้าวเฮ้ยเอาดี
ใช่หรอแตกมา3,900เลยหรอ
มาบอกทุน500อ่ะ
หรือ50 ซิมลางดีกว่า
ซื้อ เออ
เออ50เล่นมาเบาพอพี่
เอาเงินไป
อุ้ยเรื่องนี้สวย
อุ้ยลายสวยลาย
ไอ้โคตรสวย
ลายสวยด้วย
สวย
ใจดีใจดีจัด
ลั่นจัด
อุ้ยสวยมากอุ้ย
เฮีย
ลั่นจัด
ใจดีจัด
ไบโพลาอุ้ย
โอ้ยนิดเดียว
สองอยู่เลยเฮียคอมโบคอมจอยก่อนเออเคสองเคสอง
ไบโพลา เออเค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 สอง
เฮ้ยเคสองมาเถอะ
โอ้ยเออเคส
เอ้ยได้อยู่
คิวหนึ่งคิวหนึ่งเคสอง
เคมา
อุ
โอ้ย้เฮียสลับ
ยเอ
โอ้ยดอกไอ้เหี้ย
้ย เออโอ้โห
เออ ไปไงต่อ
K2 อุ้ยเพชรไม่มาเลยเหรอคิดถึงเพชรจัง เพชรสองใบ cover หนึ่ง
เหลี่ยมอะขอเหลี่ยมๆหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยที่สลับ
อุ้ย
สลับกัน
กัน
เหี้ยตะบอก
ไอ้เหี้ย โอ้โหพี่อาร์ตมาจัดไอ้เหี้ยโอ้
เออโห
มันต้องซ่อมไหม
ข่วย
มาชัด
เพื่อกูสักครั้งได้ไหมมัน
มันต้อง
ไม่เอา
ต้องซ่อม
ซ่อมด้วย
มันไม่มาแล้วพี่
รอบแรกไม่ได้ มึงต้องกดรอบมันก่อนทีนึงไอ้เหี้ย
ไม่พี่อาร์ตไม่ลงเหมืองอะเพชรไม่ออกเลย
เห็นไหม
มึงต้องกดรอบมันก่อนทีนึงค่อยซื้อ มึงมาถึงมึงได้
เอ้ยตัวเดียวตัวเดียวตัว
อุ้ย
ซื้อเลยอุ้ยตัวเดียว
เดียวตัวเดียว ได้อยู่ได้เพชรต่ออยู่
มันไม่มีวายพี่เฮ้ยไอ้มี
มีมึงไม่เห็นหรอ
มึงเห็นไหมเนี่ย
นี่ว่ะเออเห็นแล้ว
เนี่ยมาแล้วเนี่ยไหลแล้วนะ
โอเค
พูดเลยนะ ซื้อเลย ฮะ
หลอกเขาเรียกว่าหลอก
หยอกหยอกมีหยอกด้วย
อุ้ยลายสวยเนี่ยลายอย่างเงี้ยลายอย่างเงี้ยลายได้
หลอกกู
เขาเรียกว่าลายได้ จำไว้เลยได้เยอะกว่ารอบเมื่อกี้อีกกูจะบอกไว้เลยนะลายเนี้ย
ใช่
โอ้โหรายได้อืมราย
โอ้
เออเอาไม่เชื่อกู
ได้
มา ไหล
เออสวยมากครับสวยมาก
ระฆัง
A1
เอะโอ้โห
โอ้โหเรียบ เหี้ย
เออมาอีก เพชรสองเพชรสองมา โอ้ย เออมา